ครับสวัสดีครับเราให้ดูพลอยแดงนะครับ พลอยแดงถ้าเราดูในวิดีโอนี่จะออกม่วงออก ไม่ใสนะครับแต่ดูด้วย ตอนนี้แดดร่มลมตกมันจะสลัวสลัวหน่อย แต่ ดูแล้ว สีสวยนะครับสีแดงเลยครับ ถ้านั่นเราจะส่งไฟก็อาจจะไม่ไม่เห็น เราให้ดูแค่นี้ก่อนนะวันหน้า ถ้ามีโอกาสเราจะถ่ายให้ดูใหม่สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ล้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ เราขายพลอย พลอยแท้ พลอยไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องก็เก็บไว้ก็เยอะ <laughs> พลอยหลากสีไงไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องที่เอามาขาย แต่เป็นพลอยแท้ครับตอนนี้ก็ฮิตกันนะ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ